เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆหลังใหญ่ๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ หลังนี้เป็นบ้านไม้สักนะครับ บ้านไม้สักด้วย หลังใหญ่ๆเสาต้นโตตามนี้เลยครับ สวยๆ พร้อมที่ดินหนึ่งงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ทั้งบ้านทั้งที่ดินนะครับ พร้อมๆเลย ตัวบ้านพร้อมอยู่ครับ ภายในสภาพดีมากสะอาด พื้นฝ้าเพดานข้างฝาเป็นไม้ครับ ฝ้าไม้ระแนง ไม้สักครับ สวยเงาวิ้ง ด้านล่างปูกระเบื้องไว้แล้วครับ สวย เสาเป็นเสาโชว์ครับ เสาไม้ทั้งต้นครับ เสาโชว์ สไตล์ธรรมชาติ พื้นที่ก็กว้างขวางครับ สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ แปลงนี้อยู่บ้านเวียงทองจังหวัดแพร่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูสถานที่จริงกันก่อน ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ขายบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทครับ บ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ย พื้นดินกว้างๆ สนใจติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ